สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมแจ็คกี้การรีวิวสินค้าครั้งแรกในชีวิตนะครับคือผมไม่เคยมีสปอนเซอร์ดีๆเลย ophtus ครับผมขอบคุณทาง ophtus นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง JK นะครับผมรู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆมาดูข้างในกันครับว่ามันคืออะไรครับผมเป็นกับข้าวมั้งครับ ophtus ก็รู้กันอยู่น่าจะเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นบีบีกันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ophtus ทำบีบีกันขายนะครับผมว้าวดูสินค้าข้างในสิครับว้าวสวยมากเลยครับผม แกะออกมาครับผมเรียบร้อยครับเปิดออกมาครับป้าบเข้าให้ครับผมว้าวมีใบของทาง ophtus นะครับใบอะไรก็ไม่รู้ครับช่างมันเถอะครับผมว้าวนี่คืออะไรกันครับโอ้ว้าวแว่นนะครับผมแว่น ophtus รุ่น FUSE นะครับเป็นเลนส์ Retina X นะครับผมรุ่น FUSE นะครับสำหรับตัวสีดำหรือ Black นั่นเองนะครับเป็น Black มันจะมี Silver ด้วยนะครับแต่ว่า ophtus ส่งตัว Black มาให้กับผมนะครับว้าวสวยงามมากเลยครับ insert หน่อยครับ
ลาบคือสิแซ่บ คันเนื้องามปานนี้ ก้อยคือสินัว ซอยจุ๊นำแหน่ เอาซี้นห่างห่างเด้อ แต่ขอเครื่องดื่มก่อนได้บ่
โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่ใส่แว่นเช่นเดียวกันครับแต่แว่นสายตาผมไม่ใส่เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้สายตาสั้นหรือว่าสายตายาวอะไรทั้งนั้นครับปกติจะใส่แว่นแบบว่าใส่แว่นดำนะครับแอคเทไปแค่นั้นแหละครับผมนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้แว่นกรองแสงดีๆนะครับแม่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆดีมากๆต่อการทำงานของผมเดี๋ยวลองใส่กันดูครับว่ามันเป็นยังไง โอ้ว้าวมันสบายตามากครับผมว้าวดูนี่สิครับผมรู้สึกสบายตามากๆเลยโอ้พระเจ้าสำหรับเจ้าตัวโมเดล FUSE นะครับของ ขาแว่นเนี่ยเป็นสีดำหรือว่าที่เรียกว่า black นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามเลยดีไซน์ออกมาแบบว่าค่อนข้างที่จะจ้าบเลยสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ Retina X ซะด้วยนะครับกรองแสงได้อย่างดีเยี่ยมว้าวพระเจ้าโอ้ว้าวดูนี่สิครับถึงแม้ว่าผมจะหน้าตาส้นตีนขนาดนี้แต่ว่าผมใส่แว่น ophtus ทีนี่ผมหล่อกระชากใจ
อาจารย์เอกตัวเอง
กระตุกจิตกระชากใจสาวๆมากเลยใช่ไหมครับผมชอบมากเลยครับโดยเฉพาะตัวขาแว่นของมันนะครับกับตัวไอตัวตรงนี้นะครับผมก็คือเวลาใส่เนี่ยมันรู้สึกสบายมากมันไม่รู้สึกว่าเราหงุดหงิดกับการใส่แว่นเลยอันนี้กูขอเข้าสู่ประเด็นหลักแล้วนะสำหรับแว่นตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าโอเคใส่สบายมากผมไม่รู้สึกตึงหูหรือว่ามีความหน่วงหรือล้างตรง ดั้งผมเลยนะผมใส่รู้สึกว่าโอเคอันนี้คือไม่ได้แบบอวยของอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าคือมันดีถ้าบอกว่าดีก็คือดีถ้ามันแย่ก็คือแย่จริงๆแต่นี่คือโอเคเลยแล้วการใส่มองจอเนี่ยตอนแรกคิดว่าถ้าใส่เนี่ยอาจจะทำให้สีเพี้ยนอาจจะเช่นว่าเวลากูตัดงานหรือว่ามองจอคอมมองอะไรพวกนี้มันอาจจะสีเพี้ยนไปนิดนึงแต่ใส่ตัวนี้ไปปุ๊บไม่เพี้ยนเลยนะเหมือนแบบว่าความรู้สึกนี้เหมือนไม่ได้ใส่มากกว่าเฮ้ยมันสบายตาจริงว่ะ มันสบายตาจริงว่ะเฮ้ยสำหรับน้ำหนักตัวแว่นนะครับไม่รวมเลนเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่23 กรัมเท่านั้นถือว่าเป็นแว่นที่ไม่ได้มีน้ำหนักมากเลยถือว่ากำลังโอเคเลยเป็นน้ำหนักที่รับได้และดีมากๆนะครับผมว้าวดีจริงๆตัวเนี้ยมันจะออกให้อารมณ์แนวลุคแบบว่าโอเคเราดูแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ใส่ทำงานก็ดีใส่เป็นแฟชั่นก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับแว่นตัวนี้นะครับ ophtus FUSE นะครับผมเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าถ้าเราใส่เวลาแต่งตัวเนี่ยลุคมันจะเป็นยังไงมันจะออกมาใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะหาว่าแว่น ophtus เนี่ยมันใส่ได้เฉพาะแค่ว่าทำงานอย่างเดียวเล่นเกมหรือว่าทำงานหน้าคอมอย่างเดียวมันไม่ใช่เสมอไปนะทุกคนมาดูกันเอ้ยสมมุติว่าคุณจะไปเที่ยวเอ้ยกูกำลังจะไปเที่ยวแต่กูอยากจะใส่แว่นให้มันดูดีสักหน่อยกูอยากจะแบบว่าใส่แว่นให้มันดูออกแนวลุคสไตล์แบบโอ้พระเจ้าเป็นเด็กออกเนิร์ดๆนิดนึงลองใส่ดูเป็นไงเห็นไหมคุณไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องใส่แว่น ophtus เพื่อที่ว่าจะทำงานแล้วก็ cast เกมอย่างเดียวคุณสามารถใส่และแต่งตัวไปเที่ยวก็ได้อ๋อเป็นไงเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่ออีกไปดูอีกลุคนึงปุ๊บแม่ทุกคนจะไม่ได้เห็นผมใส่ชุดวิไลอย่างนี้เลยนะนี่คือชุดวิไลของผมตอนที่ผมเรียนปวสนะครับใส่ชุดนี้เลยแล้วผมก็จะจัดทรงผมแบบนี้เป๊ะเลยนะครับผมจะไปวิไลประมาณนี้ใส่ชุดแบบนี้ไปแล้วผมก็จะไปเรียนและถ้าเป็นผมไปเรียนที่วิไลแล้วผมใส่แว่น ophtus ล่ะมันจะเป็นยังไงโอ้โหขายของจัดๆเลยจงดูค่ะ โอ้ว้าวเห็นไหมเห็นไหมไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องทำงานและ cast เกมอย่างเดียวไม่ว่าคุณจะใส่ไปเรียนหรือว่าคุณจะใส่ออกไปเที่ยวหรือเป็นแฟชั่นมันก็ทำได้เช่นกันได้ว่ะว่ากูดู <laughs> น่ารักนิดนึงด้วย ดูเป็นเด็กน้อยดีว่ะ รู้ไหมครับว่าแว่นเนี่ยมันจะเสริมสร้างบุคลิกให้กับตัวเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็สำหรับรายละเอียดนะครับผมจะทิ้งไว้ในใต้ description นะครับผมใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับสามารถเข้าไปที่เพจ ophtus ได้หรือว่าเว็บไซต์ ophtus ได้เช่นเดียวกันนะครับมีแต่แว่นสวยๆงามๆเท่านั้นเลยนะครับลองหาซื้อดูนะครับผมแนะนำจริงๆมันใส่ดีมากๆและมันโอเคมัน work มากๆเลยเล่นเกมทำงานแล้วอย่าลืมดูแลรักษาร่างกายตัวเองโดยเฉพาะตาของเรานะครับเพราะว่าเกมเมอร์และก็คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการตัดต่อที่อยู่หน้าคอมตลอดเวลาเนี่ยสายตาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการทำงานของเราโอเคสำหรับคลิปนี้ผมจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทาง ophtus มากนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องแจ็คกี้ของเรานะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่ครับสำหรับคลิปถัดๆไปนะครับผมโอเครักน้อยๆแต่รักนานๆไปแล้วครับผม